เอาเลยครับผมสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MMORPG ครับผมนะครับในเซิร์ฟเวอร์ <laughs> มาเล่น Minecraft แนว MMORPG ในเซิร์ฟเวอร์ของกะหรี่ปั๊บเขานะครับผมซึ่งมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกประมาณอ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะไม่ถึงครับผมมีแค่หกนะฮะหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าจำผิดหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์แนวนี้กันนะผมซึ่งไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ mod นะฮะแม่งโคตรเหมือน mod เลยนะครับผมก็อันนี้เป็นแนว MMO อย่างที่รู้ๆกันมีระบบสกง skill ตรงนี้ฮะนี่ นี่เลเวลสิบสามเลเวลสามสิบอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกฮะอันนี้นะครับ โอเคตอนนี้ผมเลเวลสามสิบห้าครับผม เอาผมไปกด skill อีกอะไรอ่ะ โอ้โหอะไรวะต้องรออีกหกสิบกว่าวินะฮะโอเคอันนี้คือล้างอาชีพเวลหาย skill หายเสียหนึ่งล้านบาทนะครับผมโอ้โห เสียเยอะจังอ่ะ คุณพระตีโดดโชว์นะฮะ อ่าสายนี้เน้นตีไกลเหมาะสำหรับพวกลาส โอ้โหนักธนู นิยมค่อนข้างดีคลิกซ้ายไม่เอาเราไม่เป็นสายลาสเว้ยเราเป็นสาย mage นะครับนี่ mage mage support นะฮะก็คือนักเวทนั่นเองครับผม class process กดป้ายไม่ได้พิมพ์ class process นะฮะ อันนี้ก็มาแวะอ่านกันได้นะครับโอเค credit map อะไรบลาบลาอันนี้ไม่ต้องสนใจเลยครับผมเพราะว่าเราเคยดูแล้วฮะ อ่า faction faction อันนี้กฎของเซิร์ฟเวอร์ก็อ่านไปแล้วนะมาอ่านกันอีกรอบก็ได้นะครับ backpack คำเตือนในการที่ใช้ห้ามใส่ตลอดเวลาใส่เฉพาะตอนจะเก็บของห้ามใส่ลงดัน พี วี พี ต่อสู้ถ้าเสื้อแตกหรือ bug ของหายแอดมินจะไม่รับผิดชอบครับผมกุญแจขนไก่ให้มีแค่หนึ่งอันห้ามใส่ทับกันไม่งั้นจะเปิดไม่ได้นะฮะ ซึ่งกระเป๋าผมไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ กระเป๋าคลิกเพื่อรับวิธีใช้ใส่เสื้อฮะคลิกครับเพื่อรับ อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคนะครับผม อันนี้ก็มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นกุญแจลงดันนะผมก็วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับชมเมืองครับผมแล้วก็พาไปลงดันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้แอดมินก็มีอัปเดตมาพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็พวกยาต่างๆที่แอดมินให้มานะฮะ Golden Apple อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ แล้วก็กระเป๋าของเราฮะสัมภาระนะครับผม อ่าอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันครับผมเราจะถือดาบไว้นะฮะโอเค แล้วนี้คิดเริ่มต้นนี่จะเอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่มีประโยชน์ประโยชน์อะไรสักอย่างนะครับผม ใส่ยาไปดีกว่านะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโยนผิด อ่าได้คืนเยี่ยม เอาแล้วผม อ่า quest การทำ quest นี้ไม่ต้องอ่านเลยฮะผมรู้เรื่องแล้วนะฮะ <laughs> แล้วคนอื่นล่ะโค หอนี่เป็นคอนต่างๆ sheep chicken นะครับผมก็สามารถนำของมาขายกันได้ครับผมคุณผู้ชมครับนี่มันคือของที่มัน bug นะฮะ เนี่ยมันดูเหมือนดาบแต่จริงๆมันไม่ใช่ดาบลาก่อนจ้ะเอ้าไม่ตกอ่ะ เอ้ยโอ้ยเราลอยได้โอ้หล่อจัดถ่ายรูปเลยที่พวก งองอโดดโดด ออกมาโดดเอ้ยออกมาโดด เอาละ resource pack สาม ดี อะไรไม่รู้ไม่อ่านขี้เกียจ ซื้อเงิน จี อาร์ พี หนึ่ง หนึ่งร้อยอัน หนึ่งร้อยบาท แลกเงินครับ คอนนะฮะ ก็อันนี้เป็น resource pack ของเซิร์ฟเวอร์เขานะผมนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ mod นะ อย่างที่รู้ๆกันนะผม โอเค อันนี้เขาได้เฉพาะ เอ้ย เขาได้ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่ว่า อ่าสำหรับคนที่จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับ ก็ให้เข้า หนึ่งจุดแปด นะฮะ โอ้แล้วดูคนขายของมากมายครับผม ขายของมากมีเปิดหีบหนีนะครับ เฮ้ย มีหนึ่งแสนดอลลาร์เว้ย หนึ่งแสนดอลลาร์เนี่ย เราควรจะซื้อ อ่า ของใครวะ ไม่เอา เรามีของโหดแล้วครับ เราซื้ออะไรดีวะ อ๋อ มีคนขายแค่นี้เหรอ เกาะชูชก บวกเลือดยี่สิบ แต่ว่าเราโหดกว่าครับ Channel Admin ไปกด Subscribe เพราะมีคลิปสอนวิธีเล่นนะครับ ก็สำหรับคนที่จะไปดูคลิปแอดมินก็ไปดูได้นะตามนั้นเลยนะครับคำเตือนไปอ่านกฎก่อนเล่นนะครับ ไม่งั้นจะมาโทษแอดมินไม่ได้อ่านแล้วทำไมอ่านอีกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสายตาจะเสียฮะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ เท้านี่เข้าเท้าแล้วเว้ย อันนี้อ๋อนึกว่า เอ็น พี ซี คุณบีมนะฮะ โอ้โห นี่แม่งถือไม่ไหวเลยฮะ มันในนี่เกิน รับพรจากศิลา รับ quest ไปแล้ว ซึ่งผมทำ quest ไปแล้วนะพวกนี้นะครับผม โอเค เดินเล่นในเมือง ตอนนี้ quest ผมก็คือ kill slime หนึ่งร้อยตัวฮะ น้ำยากาก กาก killer <laughs> ไม่ใช่นะ โอเคฮะ คนละแนวครับผม เคียวเหล็กนี่มันขวาไม่ใช่เหรอแอดมินนะโอ้สงสัยจะเคียวห่วยนะ <laughs> อัปเดตมีอะไรบ้าง repair hand ซ่อมของในมือครับผมพันห้าร้อยแล้วนี่ก็คือเป็นป้ายอะไรไม่รู้ฮะ ปลดแบนธรรมดาห้าร้อยทูปลดแบน ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อยผมก็จะทำผิดกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ โอเค ร้านเลยวะ ซันชาย อ๋อ คุณซันชายนี่เองนะฮะ ตามหาไมฟัน รับมาฮะ เฮ้ยแต่เรามี quest อยู่แล้ววะดิ อ๋อ ตามหาไมฟันก็ได้เหรอ แล้วไมฟันอยู่ไหนจ๊ะ ไมฟัน ไมฟัน เดี๋ยวเราก็เจอเองอะเรารับ quest ไปก่อนนะฮะ มินิแปดห้านี่คืออันดับเลยฮะ เทพทูอันดับหนึ่งครับผม เติมไปมากกว่า เจ็ดพัน TrueMoney โอ้โห เจ็ดพัน เลยเหรอ โอ้แม่ อ๋อ นี่คืออันดับสามนะ ตอนนี้อันดับสามยังไม่มีครับผมนะครับ ก็มาลองกันได้นะครับ โอ้โห อันนี้ ห้าพัน TrueMoney ว่ะ อันนี้ เจ็ดพัน เลยครับผม อันนี้ ห้าพัน โอ้บ้านรวยจากไหน เมืองหนึ่งเสีย ห้าร้อย ดอลลาร์ เรามี หนึ่งแสนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปนะฮะ เราเล็งไว้ก่อน โอเค อันนี้อาวุธโหดโหดโหดจริงเปล่า อ้าว ผมไปใช้ skill นี้อีกแล้วว่ะ magic spell ว่ะ โห อะไรวะ ดาบผู้อาวุโส นะครับ ดูดาบก็รู้แล้วว่าดาบกากจริงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ อาวุธ อาร์ พี จี นะครับผมก็เอาไว้ยิงนะฮะ ทุย คนละเรื่องเลย โอ้ยจะติดตลกไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ตัวสูงเหลือเกิน แม่ เราก็สายบันเทิงฮะ เอานี่คือเซตที่เราใส่อยู่นี่หว่า อ๋อเซตเรืองเซตเรืองเดชนะครับ อัครเดชและพรประภา ดิกโซบิ๊กโอ้โหไอ้นั่นใหญ่ใช่ไหม ไอ้นั่นก็ไอ้นั่นแหละนะครับไม่ต้องถามมากว่าคืออะไรนะพี่นะเฮ้ยเอาติดอีก ว่าไงน้อง น้องมีชุดขายไหมอาวุธร้านอาวุธมาถามถึงชุด ไปหา slime farm ไป slime farm รับมาให้หมดฮะคุณผู้ชมรับมาเจอ quest ไหนก็รับมา อันนี้อ๋อนี่คือฟาร์มหมูนะฮะคุณผู้ชม ผมคลิกขวาสามารถยิงธนูได้เนี่ยอย่างที่รู้กันฮะ นี่นี่นี่อันนี้อะไรวะ quest quest กล่องสุ่มธรรมดาไม่เห็นมีเลยอ่ะหลอกลวงผู้บริโภคอีกแล้ว อะไรกัน กำจัดหมูข้างบ้านนี้เอาเรารับไปแล้วนะฮะ cancel ไปฮะ เอาละ แล้วทางนี้ทางเข้าอยู่ไหนจ๊ะสิบสี่เลเวล อ่า เอ็น พี ซี ใช่ไหม ช่วยเหลือตะแกรงชื่อตะแกรงเหรอฮะโอ้ยตะแกรงคุณตะแกรงมีอะไรให้ผมช่วยครับ หนึ่ง <laughs> โอเคฮะแล้ว dungeon อยู่ไหน dungeon dungeon อยู่นี่ว่าตะแกรงอ๋อนี่ไงตะแกรงตะแกรงเดี๋ยวนะ quest เอ้ยเนี่ยเราจะรับ quest ตะแกรงอ่ะโอ้โหอะไรวะแม่งเจอตะแกรงแล้วแม่งอะไรวะแม่ง พี่ริวทำไมเงียบจุงโอ้โหเดี๋ยว คุณได้ยินเสียงผมนี่แปลกนะฮะ ช่วยเหลือตะแกรง ถ้าจะทำต้องใช้ slime ball หกสิบสี่อันอ๋อคือเราต้องหา slime ball ก่อนนะผมมีสามสิบสามอันเองฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตามหาอ่า dungeon ก่อนครับ อันนี้อะไรวะ มีตะแกรงแล้วนี่ร้านอะไรอะ ดิวโดดิวโด ช่วยเหลือดิวโด รับได้ไหมไม่ได้อะ ไม่เป็นไร อะไรวะ จับสัตว์กันดีออกห้ามผวน จับสัตว์กันดีออก จับสัตว์กันดีออกจับศอกอันดีกัดใช่ไหม กันดีออกห้ามผวนคืออะไรวะกันดีออก กันดีออกกอกดีอักใช่เหรอ กันดีออกอ๋อดีออกนี่คืออ๋อโอเคโอเค <laughs> ผมก็ผวนทุกคำเลยก็งงดิอย่างนี้นะฮะโอเค อันนี้อะไรฮะ อนุสาวรวยเดี๋ยวเดี๋ยวอนุสาวรวยเหรอเกี่ยวอะไรกันไหมยิงยิงโชว์นะฮะ อาหารสัตว์เลี้ยงคือบล็อกของบล็อกทองหรือห้าร้อย จี อาร์ พี ทุกๆตัวฮะ อ๋อไอพวกนี้เลี้ยงด้วยเงินนะผมโอเคฮะ ทำไมมาลุมตีคนนี้คนเดียวอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมต้องลุมทำเขาด้วยโอ้เจ็บจัง อ๋อเลเวลยี่สิบครับอ๋อ ไอเราเราต้องระวังโดนลาดฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองอ่าเดินไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยไปจนภัยดูฮะอ๋อนี่ไงพวก slime เดี๋ยวเดี๋ยวทำ quest slime ดีไหมเนี่ย อ่าเราต้อง ดู quest ครับอ่า quest เสร็จแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ kill slime อีกหนึ่งร้อยตัวนะครับผมโอเคฮะแล้วก็อย่าไปอย่าไปครับผม ไม่ต้องช่วยทำก็ได้มั้งจริงๆ ผมขอทำเองเหอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราทำ quest slime เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนะฮะผมนั่งตีมันตั้งนานโอ้ยได้หกสิบสองตัวแล้วเว้ยเอาดิเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผมเดี๋ยวเราเกินครึ่งทางมานิดนึงเลยฮะจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาแล้วผมเหลืออีกสิบเอ็ดตัวเท่านั้นนะครับผมผมอาจจะเสียงดังไปบ้างขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอยากกับพี่เบลลีลิสเลยนะฮะ ไม่ใช่แล้วขอบสนามวันนี้ขอเสนอ Minecraft ซึ่งเกี่ยวอะไรกันวะไม่รู้นะครับผมก็ เราสายมั่วอยู่แล้วครับกดปุ่มดิเฮ้ยกดปุ่มดิกดปุ่มกดปุ่มดิอย่าอย่ายืนบังไอ้หนู อีหนูน้อยอย่ายืนบังดิเฮ้ยไอ้นี่ ยืนทำมะเขืออะไรฮะนี่ไงนี่ไงเออดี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 หลายเท่ามากๆคุณผู้ชมอ่าอ่าตีครับผมตีเรื่อยๆฮะครบยังวันนี้ครบยังครบยังครบแล้วอย่าเลิกในตัวเองนะ เอาละอุ้ยครบแล้วครับคุณผู้ชมครับ เยี่ยมเลยแล้วก็ เรากลับไปทำ quest ตะแกรงดีไหม เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันฮะ ศิลานักปราชญ์เยี่ยมแล้วก็ได้เชือกจับสัตว์มาด้วยครับผมซึ่งเราเดี๋ยวเราค่อยจับฮะ กำจัดสลามเถอะ กำจัดไปแล้วดิ อะไรกำจัดหมาป่าที หมาป่ากี่ตัวฮะเรา cancel อันนี้ก่อน กำจัดหมาป่าทีกี่ตัวฮะ yes ครับ yes โอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบตัวคุณผู้ชมผมขอลาก่อนฮะ อ่าลง dungeon ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ เสียห้าร้อย จี พี คลิกขวาฮะ ห้าร้อย จี อาร์ พี อะไรอะ พร้อมจะหากุญแจคลิก พร้อมจะหากุญแจเหรออ๋อนี่คือห้องหากุญแจนะครับผม มีกุญแจแล้วคลิกพร้อมที่จะลง dungeon หรือยังพร้อมแล้วนะฮะโอเคเราตะลุย dungeon กันฮะ อ๋อคือจะเสียตังค์ก็ได้นะครับผมหรือว่า จะอ่าอะไรวะ ใช้กุญแจลงก็ได้นะฮะอุ้ยอุ้ยมามาลง dungeon โชว์หน่อย อ่ะทำไมทีนี้คลิกขวาไม่ได้อ๋อคลิกได้แล้วคลิกได้แล้ว พวกนี้มันโหดจังวะคุณผู้ชมครับดูนะ แต่ว่าของเราโหดกว่าครับผม นี่นี่เราได้ไอ้ได้ของได้ของดีเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอกินในนี้ก่อนนะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะผมกินแล้วมีพลังละไอไอยาลุงลัง อืมอืมอืมเสร็จเสร็จอืมอืมอืมมาขึ้นมานี่มานี่มาไอแมงมุมไอแมงมุมมานี่มาแมงมุมขยุ่มหลังคาตกลงมาทายาหม่องยี่สิบกล่องเดี๋ยวก็คงหายนะฮะถ้าเกิดตีพวกนี้ไปเรื่อยๆผมว่ามันน่าจะ drop กุญแจนะครับผม นี่ขนาดอันแรกนะเนี่ยเดี๋ยวหาทางไป dungeon ต่อไปก่อนไปนี้ปะ อ๋อนี่คือบอกบอกให้รู้ว่าชั้นนี้คือสไปดี้นะฮะสไปดี้คิงนะฮะอุ้ยไอพอพอพอเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันมันเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว มันมันเกินไปแล้วนะมันเกินไปแล้วนะอ่ะให้ลุมให้ลุม มาเดี๋ยวมา ให้มุมมามาให้ลุมมา มาไอตัวนี้ก่อนมาเอาให้มันตายก่อนเป็นตัวตัวไปนะฮะผม เออเอาดิเอาดิเรามี skill ฮะนี่ skill นี้ นี่ไงนี่เอาไม่โดนอ่ะแมงมุมแมงมุมคิดว่าโหดอ่ะเฮ้ย drop ขวานะฮะแล้วก็ drop กล่องด้วย อ่าเป็นกล่องสุ่มเหรียญนะครับ อ๋อนี่ฮะ อ๋อแต่เรากันไฟโทษที อ่าลงชั้นสองครับเอ้ยขึ้นชั้นสองดิ เฮ้ยหรือลงวะลงดิลงลงลง ตอนนี้สเกลอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ไม่สเกลฮะคุณผู้ชมเออไม่ใช่สเกลมันเป็นตัวเหมือนผู้หญิงอะก็สเกลนั่นแหละไอ สเกลถือขวานอะ เสียงตายมันหลอนจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูวิ่งไวมากวิ่งไวมากตัวนี้ monster ชั้นนี้ฮะชั้นสอง อุ้ยอุ้ยอ้าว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  เออเอ้ยอะไร drop กล่องอะไรกล่องทองนี้ อุ้ยห้าร้อย จี อาร์ พี เหรออ๋อคือลงนี่คุ้มเลยนะผมเพราะว่าเราได้ทั้งของได้ทั้งอ่าได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ลงดันมากมายอย่าเพิ่งดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายก่อนจะจะตายก่อนนะ ของใครวะ สลามสบอร์ดกากากเดี๋ยวขอขอรีเลือดก่อนฮะ ขอรีเลือดก่อนนะฮะ ไม่ไหวจริงๆมามามาเนี่ยอาอ้วน เอาละผมเออเออมาสิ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 เออเออ เออเออเออเดี๋ยว เอ้ยฟันฟัน ไม่แน่ใจนะแม่ลองถามเขาดูก่อน อืออือนี่ไงนี่นี่ไงเอาโอ้โห จะตายเลยแล้วนี่ใช้ดาบแต่ว่าน่ะดาบบักด้วยนะครับผม อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 เรียบร้อยไอ้นี่ยังไงแล้วไงต่อไอ้นี่เราจะใช้ไอ้นี้ยิงมารัวๆนะฮะคิดว่ามันเป็นปืนนะผมนี่นี่นี่ยิงฮะเป็นวิธีการยิงแบบล็อกๆครับผมนี่แค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วไป พี วี พี ใหม่ครับไปดิอย่างงี้ต้องไปฮะ เอ้ยอย่าเพิ่งตีทางนี้ดิอย่าเพิ่งตีทางนี้ เออเออมาสิมาสิมาสิหาชั้นต่อไปฮะอ้าว ชั้นต่อไปอันไหนวะเนี่ย มันแอบไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว ชั้นต่อไปหรือว่ามีแค่นี้อ่ะ โอ้ยมีแค่นี้เหรอ หมดจะถามแอดมินก่อนนะครับว่าหมดหรือยังหรือว่ามีทางไปต่อหรือว่าทางนั้นวะ มีไหมมีไปต่อไหม หรือว่าไม่มีแล้วเหลือนี้อ๋อชั้นสี่อ๋อมีนี่ว่า อ๋ออันนี้เป็นบอสเลยวะเอ๊ะเป็นตัวอะไรวะ คือไม่แอบวันนี้ก่อนฮะอันนี้เราแอบวันนี้ได้ อ่า ตัวนี้ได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 ้โอ้ยดูมันวิ่งไวมากคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว เราลืมไปฮะว่า เราเป็น Golden Apple นี่นี่ลงลงนี่ ลงเรือน้อยลอยวน นี่นี่เป็นไงลาวามันจะไม่ลงนะถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ตรงในลาวาฮะมันจะไม่ลง แล้วก็ยิงมันออกไปครับเอามาทำไมมันมาวะ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วฆ่ามันนะครับผมเอ้ยถ้าเกิดฆ่าอย่างนี้มันก็ไม่ drop ของดิอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยจะตายจะตายไม่เอาไม่ไม่ตายไม่ตายอุ้ยอยู่ในไฟดีกว่าฮะอยู่ในไฟยังปลอดภัยกว่านะครับคุณผู้ชม ยิงฮะยิงยิงยิงคมชัดลึกจริงๆคนนี้ เฮ้ยตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้ว เดี๋ยวลองออกมาดูครับว่าตัวนี้มันจะ drop อะไรครับผมรอมันออกมาก่อนฮะ มามาเนี่ย เลเวลหกสิบเจ็ดนี่โหดมากเลยเนี่ย อุ้ย ผมมันมีเป็นพวกพวกกันอะอะไรวะโอ้โหจะตาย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 เยอะ แล้วก็มาอยู่ในลาวานะฮะรู้สึกดีกว่าเยอะนะครับผมบอกเลย อู้ อุ้ยสองตัวลุมมาจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหดีนะรอดดีนะรอด คุณพระรอดโอเคเราไปดูต่อไปเลยดีกว่าครับผมว่าตรงไหนเนี่ยฮะ อ้าวไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้หนึ่งพันทูเคสเหรอเอ้ยหนึ่งพันทูนี่แอดมินให้ใช่ไหมบอกที ลงดันห้าครับ อุ้ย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  damage ห้าสิบถึงเจ็ดสิบผู้ชมเดี๋ยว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 ดิเดี๋ยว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 เดี๋ยวจะตาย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  โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ได้ได้เคสพันทูมาฮะคุณผู้ชม อุ้ยอยู่บนนี้อยู่บนนี้ก่อนขออยู่บนนี้หน่อยเดี๋ยวขออยู่บนนี้หน่อยขออยู่บนนี้เดี๋ยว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 จะตายจะตายไม่ไม่ เดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องพยายามโดดไว้ก่อนนะฮะพ่อสอนไว้พ่อสอนไว้พ่อสอนไว้ อะไรวะเนี่ยทำไมโดดไม่ขึ้นมา เฮ้ยโอ้โหตายเลยแม่งไอ้ เราก็มี dungeon ห้าที่เรายังไม่ได้ไปผมก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะว่า dungeon ห้านี่เป็นอย่างไรนะครับ ดาบที่เราใช้อยู่ตอนนี้ damage ยี่สิบถึงสามสิบห้าโหนึกว่าจะดาบเทพอะไรวะ ดาบนี้ยังโหดกว่าเลยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เหมือนดาบอะมันเป็นเหมือนแบบว่าสนับมือนะฮะเอาล่ะเราไปเมืองที่หนึ่งกันดีกว่าฮะเมืองที่หนึ่งเมืองที่หนึ่ง ซ้อมของไม่ใช่แล้วไปเมืองหนึ่งนะฮะ ไปกับห้าร้อย อ่า credit map ครับเลมอนฟ็อกครับเมืองหนึ่งฮะ รู้จักเมืองหนึ่ง yes ท่านมีเวลา เดินทางอ่ะเดี๋ยวปรับอันนี้ให้ฮะจะได้แบบมองเห็นชัดเจนฮะ นี่ เดี๋ยวนะ multiplayer อ่าชัดเจนแน่นอนฮะเดี๋ยวอีกนิดนึงดิ อ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรอย่างงี้ก็ได้ ฟึบ ดู quest เดี๋ยวมันให้เราทำอะไร Talk to Maggie Maggie อยู่ไหนครับคุณแม็กกี้ฮะ บอดี้แม็กกี้ ตามหาอาฮิหวังอาฮิหวังเหรอ อาฮิหวังเอ้ยแบบนี้คุ้นๆนะเนี่ยกะหรี่ปั๊บเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะชวินเฮ้ยเซิร์ฟนี้คุ้นๆนะฮะไอ้ map นี้ใช่เลยเราเคยเล่นแล้วนะฮะ map นี้นะครับผม เอ้ยทำไมซ่ามากอะซ่ามากนี่ของพันทูนะเว้ย ห้ามใช้ item ตีอะได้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  ก็ได้นะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคฮะ อ๋อสำหรับเลเวลยี่สิบซึ่งเราเลเวลสามสิบห้าแล้วนะครับผมโอเค ไอฮิหวังสวัสดีจ้าตามหาชวินซึ่งชวินก็อยู่ในนี้ครับผมนะครับนี่ชวินสวัสดีชวิน เอาไม่ใช่ชวินนี่มันแม็กกี้ เฮ้ยชวินมันอยู่ตรงไหนวะชวินตรงนี้ปะอ๋อใช่ใช่ใช่ สวัสดีชวินพวกอ้าว แม่ง ทักผิดคนมาหลายรอบเลยนะเนี่ย เริ่มจะอายแล้วนะชวินอาชายดูมันใส่กางเกงน้ำลายฟูมปาก ตามหาบาทหลวงก็อยู่ในนี้ฮะในโบสถ์ครับนี่ สวัสดีครับเออ ตามหากังวิว กังวิวใครอยู่วะเนี่ย กังวิวนี่อยู่แถวกังหันหรือเปล่า อ๋อกังริวเหรออ๋อตามหาวิวริวกังโอ้โหมีทั้งชื่อริวกังทั้งกังริวเลยเหรอ อ่ะริวกังอะ ตามหาชายผู้ฝังศพอืมตามหาเสร็จก็จบแม่ง จะฝังศพคนทำ quest ด้วยเนี่ย ผู้ฝังศพก็น่าจะอยู่แถวๆแบบว่า พวกที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆสุสานนะฮะ เฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องอยู่เดี๋ยวไปเอากล่องก่อนฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บโดดได้อุ้ยโดดสูงด้วยโดดสูงโดดสูงอ่ะโดดสูงนะฮะ ฟึบ แท่นอาหารอะไรหวาเอ้ยอะไรอ่ะ อ้าวเปิดไม่ได้โอ้ my goodness อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเปิดไม่ได้อะไรวะ หลอกลวงโอเคเดี๋ยวเราไปหาคนอ่าผู้ชายผู้ฝังศพก่อนฮะชายผู้ฝังศพ อยู่ทางไหนวะ มันต้องอยู่แถวที่แบบว่า เป็นเหมือนแบบว่า เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะอุ้ยอุ้ยตกตกตกสวยแล้วตู่ ลาก่อนจ้ะ spawn ได้ไหม อ๋อ spawn ได้นะครับผมอาโหเกิดนี้เลยเหรอวะ ตอนนี้ผมก็ถามมาแอดมินนะผมว่าชายผู้ฝังศพอยู่ไหนแอดมินบอกตรงนี้ฮะอ๋อนี่ไงเป็นเหมือนสุสานครับ ชายผู้ฝังศพตามหาคายาบะซึ่งตอนแรกเราหน้าแตกไปตรงนี้ฮะใช่ไหม อ้าวฮีหวังหน้าแตกอีกหนึ่งรอบครับผม เราเกิดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ นี่ปะวะชวินเดี๋ยวนะ ทีอย่างนี้หาไม่เจอไอ้บ้าเอ้ย fuck fuck you fuck you แม่มันเดินวนไปวนมามันวกไปวกมามันจะงงเนี่ยแหละนะฮะ แหม เดินไม่ดีโทษปี่โทษกองนะผมไม่ใช่แล้วนั่นมันลำนะฮะ อันนี้ก็แม็กกี้เดี๋ยวกูแดกแม่งเลย ชื่อยังกระซอสเฮ้ยอันนี้แน่นอน ตามหายามเมืองหนึ่งอีกเหรอโอ้โหต้องอยู่หน้าประตูไว้ยามเมืองหนึ่งงี้นะครับ แม่ง เออจบยังกำจัดสลามแอดโดโก สามสิบห้าตัวซึ่งตรงนี้ใช่ไหม นี่ป่ะวะพวกนี้อ่ะ ห้ามใช้อาวุธเหรอได้ได้ โอ้โหต้องใช้มืออย่างเดียวเหรอสามห้าตัวไม่ไหวนะอ๋อหรือใช้ดาบได้ครับ อ๋อใช้ดาบได้ใช่ไหม quest นะครับ เราไม่อยากทำแล้วขี้เกียจนะฮะแต่ว่า ช่างจะทำก็ทำวะมา นี่ไงนี่ไงกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่รู้นะครับตีก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะ drop เป็นตัวเล็กให้เราตีอีกทีหนึ่งครับ ตีครับ ตีไปเรื่อยๆนี่โอเค เยี่ยมตอนนี้ผมทำ quest เสร็จแล้วนะผม Talk to เมืองหนึ่งก็กลับไปคุยกับไอ้นั่นเหมือนเดิมฮะให้แบบว่า ให้รู้ว่าเออนี่กูรู้จักเมืองนี้แล้วนะไม่ต้องให้เดินวนแล้วนะครับผมสวัสดี Talk to เมืองหนึ่งคือจบแล้วนะครับผมซึ่งมันให้อะไรเรามาบ้างไม่รู้ครับคอนหนึ่งเปิดอะไรได้บ้างวันนี้ นะครับผม ได้คอน fail ไม่ไม่ fail ลูกไม่ fail นะ โยนแม่งคิดได้ทำอะไรได้ปะ ทำอะไรไม่ได้โยนทิ้งนะครับโอเคเราออกไปนอกเมืองดีกว่าฮะแล้วก็รู้จักคนในเมืองนี้แล้วนะครับ ออกมานอกเมืองฮะ มีอะไรบ้าง จะเปิดให้เข้าวันที่ห้าอ๋อยังเข้าไม่ได้นะครับผม โอ้ผมเอ้ยอาจจะเป็นวันที่ผมลงพอดีเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมหรือว่าอาจจะก่อนวันนั้นนะครับผมโอเคฮะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี กะหรี่ปั๊บนี่ก็ใช้ได้เลยนะ น่าสนใจมากครับผมโอเทอร์ฟาร์มเหรอแอดมินบอกว่า เราเราลืมไปดูโอเทอร์ฟาร์มเหรอ จริงเหรอครับ เดี๋ยวเราลองดูฮะว่าเราไปมาหรือยังนะผมแต่คิดว่ายังนะตอนแรกอ๋อที่เราตกตรงนี้นี่ว่า กำจัดไก่ เค เอฟ ซี ชีวิตครบรถนะฮะยังไม่รับครับผมเดี๋ยวไว้ part หน้า เราจะกลับมารับครับ กำจัดสุกร สุกรโลกันนะครับผมโอเคฮะ พี วี พี ครับพี่ริวสำหรับคนชอบฟาร์มอ๋อฟาร์มนี่คือหมายถึงตีไก่นะเออว่า พี วี พี เหรอเรียกร้องชาติได้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปโอเคผม go to พี วี พี ฮะ มาแล้วคลิกตรงไหนจุดเกิดใช่ไหมได้ จุดเกิด B ฮะมีของ drop ไหม ไม่ใช่ไมซีบ้าเนี่ยผมก็ อ่าเดี๋ยวกิน แอปเปิล enchant ก่อน ฟึบฟึบฟึบขอกินหน่อยนะ พี วี พี มาได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราปรับให้ไอ้นี่มันเล็กๆก่อน multiplayer เราจะเล่นสักนิดหน่อยก่อนฮะก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมโอเคฮะ อยู่ไหนจ๊ะอ๋อมาแล้วมาแล้วลอยลังลอยลังลอยลัง เอาไม่โดนน่ะ อ๋อมัน bug มัน bug ไปนู่นเลยฮะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยอุ้ยอย่าโหดอย่าโหดกับพี่น้องอย่าโหดเอ้ยใครจะตายก่อนนะฮะใครจะตายก่อนนะผม รู้เรื่องโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสสวัสดัสสวัสดีนะครับผม <laughs> ไปละ